ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่จะหยิบยกที่ผ้าเป็นผ้าเชิงริ้วนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะที่คุณแม่เคยเสนอมาอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะนี่ค่ะออกโทนสีชมพูอมกะปินะคะหมายเลขสามสิบสามนะคะเชิงริ้วตีนโยงค่ะผ้ายกดอกยี่สิบห้าตะกอนะคะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้ายกดอกยี่สิบห้าตะกอค่ะออกโทนชมพูกะปินะคะ ค่ะเป็นยกดอกในตัวนะคะชมพูโทนกะปินะคะ ค่ะเดินเข้ามาใกล้กล้องแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นชมพูอมกะปินะคะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกเชิงริ้วตีนโยงค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์มีผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงวันนี้เชิงริ้วตีนโยงนะคะคุณยายได้เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ออกโทนสีชมพูอมกะปินะคะ ค่ะเดินไปใกล้กล้องไม่ได้คือสีไม่เห็นค่ะค่ะยกดอกแบบนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกนะคะค่ะยกดอกลายดอกพิกุลค่ะเป็นดอกพิกุลนะคะ ชมพูอมกะปินะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ เชิงริ้วตีนโยงราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะถ้าหลุดจำนำนี้ค่ะอยู่ที่การที่คนที่เอาไปเข้า เข้าไปที่โรงรับจำนำนะคะถ้าตั้งราคาสูงเขาปล่อยให้คุณยายก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยตีนโยงนะคะหมายเลขสามสิบสามนะคะ ค่ะอมกะปินะคะค่ะ ชมพูอมกะปินะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะเป็นผ้าสวยค่ะสวยมากงามมากค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะ ค่ะ ค่ะสีชมพูอมกะปิค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะชมพูอมกะปินี้นะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะยกดอกยี่สิบห้าตะกอค่ะค่ะกุลสตรีไทยต้องใส่ผ้าไหมไทยแบบสวยๆนะคะ ใส่ไปงานแต่งงานกินเลี้ยงยิ่งโดดเด่นนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะออกโทนโอรสอ่อนนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะออกนวลๆโทนโอรสอ่อนนะคะ ค่ะหนึ่งหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ผ้าเชิงริ้วตีนโยงยกดอกยี่สิบห้าตะกอค่ะยกดอกลายดอกพิกุลนะคะ ออกโทนสีนวลๆนะคะ โอรสอ่อนๆนวลๆนะคะสวยในตางามในตานะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ขายผ้า ไหมสวยสุรินทร์นะคะเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะยกดอกนะคะผ้ายกดอกค่ะมองเห็นลายสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะยกดอกยี่สิบห้าตะกอค่ะ ค่ะออกโทนสี สีครีมครีมนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะใน อันนี้ได้เชิงริ้วตีนโยงนะคะยกดอกค่ะ ผ้ายกดอกเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเนื้อผ้าสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะ เกรด เอ นะคะผ้าเกรด เอ ค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ในราคา หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะออกสวยนะคะ ออกโทนสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ ค่ะโอโอรสอ่อนค่ะโอรสอ่อนนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะผืนนี้ยิ่งสวยงามมากค่ะ หมายเลขห้านะคะ ค่ะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะเป็นยกดอกเป็นไม่ใช่ยกดอกยี่สิบห้าแต่เป็นยี่สิบห้าตะกอนะคะ แต่เป็นยกดอกค่ะ ขอเจ้านะคะเป็นรูปขอเจ้าเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะคุณยายว่าสวยงามมากค่ะเป็นขอเจ้านะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะผืนนี้ออกแปลกๆนะคะมาใหม่แปลกเขากำลังออกใหม่นะคะ ค่ะเป็น อ่าเป็นยกดอกนะคะออกโทนเขียวนะคะ ค่ะนี่ออกโทนเขียวแบบนี้นะคะ ค่ะยกดอกค่ะยกยกยกดอกไอ้ยกลายขอค่ะคุณยายพูดผิดนะคะ ยกลายขอเจ้าไปในตัวเลยนะคะ ค่ะเป็นออกโทนสีเขียวๆนะคะ สีเขียวไพรนิดหนึ่งนะคะ ค่ะออกเป็นลายขอเจ้าค่ะเพราะว่ามุมกล้องบางท่านมันก็เปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะเป็นลายขอเจ้าเลยนะคะไม่ต้องมัดหมี่ใส่นะคะ ค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะราคาย่อมเยามากค่ะ ราคาพอหยิบพอจองนะคะจับจองได้นะคะ ค่ะหยิบจับจองค่ะสวยนะคะคุณยายว่าสวยงามมากค่ะ ค่ะและและเป็นขอก็สวยค่ะขอก็สวยงามเลยค่ะขอนี่ค่ะ ค่ะออกเข้าไปก็จืดนิดนึงค่ะหลบออกมาพอดีค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงนะคะสวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นขอนะคะเป็นขอลูกขอเล็กๆค่ะ ลูกขอเล็กๆยิ่งมัดยิ่งสวยนะคะไม่ได้มัดยิ่งสวยงามมากค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะราคาพอจับจองนะคะราคาสวยค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ คุณยายมองเห็นแล้วคุณยายยังว่าสวยมากเลยค่ะช่างเขาออกแบบได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะเป็นเงาฟับเลยค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์นี่ค่ะเงามากค่ะ หมายเลขห้านะคะ ค่ะนี่ก็ยกดอกนะคะนี่ก็อมกะปินะคะ ค่ะสวยนะคะหมายเลขสี่ค่ะ อมกะปินะคะ ค่ะศูนย์แปดไอ มีสายเข้า ค่ะออกโทนสีชมพูอมกะปินะคะตามภาพนะคะออกสีนวลๆอ่อนๆค่ะ ค่ะหมายเลขสี่ค่ะ คุณยายถ่ายทำข้างนอกแล้วมันมันแสงเตะ สีมันไม่ค่อยชัดคุณยายก็เลยเข้ามาถ่ายทำข้างในนะคะทำคลิปนะคะ ค่ะเป็นยกดอกนะคะ ค่ะผ้ายกดอกค่ะ ค่ะสวยนะคะค่ะยกดอกสวยงามมากค่ะเชิงริ้วตีนโยงยกดอกยี่สิบห้าตะกอนะคะจะมีเขายกดอกแบบขอเจ้านะคะยกค่ะยกลายแบบลายขอเจ้ามาหนึ่งผืนนะคะ ค่ะนี้เป็นเป็นยกดอกยี่สิบห้าตะกอค่ะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ ค่ะสวยค่ะมองใกล้ๆนะคะ ออกโทนสีชมพูอ่อนๆนิดๆหนึ่งนะคะหมายเลขสี่นะคะ ค่ะชมพูอ่อนนะคะ แล้วเลือกค่ะสีออกแบบไม่เจิดเจิดจ้านะคะสีแบบสีอ่อนนวลนะคะละมุนละไมนะคะ สีนิ่มๆค่ะสีเย็นในตานะคะ ค่ะ หมายเลขสี่ก็สวยนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะผ้ายกดอกเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้ายกดอกสวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะหมายเลขสี่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะผ้าเกรด เอ เลยนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะท้ายนี่ค่ะ ลูกค้าโทรเข้า แต่ว่าคุณยายมามองเห็นลายดอกลายดอกผ้าค่ะ ยกดอกก็มองเห็น แต่คุณยายมาอยู่ในมุมนี้ แสงเข้าแว่นตาของคุณยายข้างหนึ่งค่ะ <laughs> อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ไม่เข้าค่ะ แต่ว่ามันถ่ายไปแล้วมันไม่เห็นผ้ายกดอกค่ะ คุณเลยเลยเปลี่ยนทิศทางค่ะ เปลี่ยนมุมนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์ทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ดีค่ะ